โอเคสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับ patch ใหม่นะครับ ใน Path to Glory patch อ่าสามแล้วนะครับ เป็น patch ที่ สาม ของ Path to Glory แล้วนะอ่าจริง ๆ ก็ไม่ใช่ สาม หรอกคือถ้านับ patch แรกที่มันไม่มีตัวเลขก็ patch นี้คือ patch ที่ สี่ นะครับที่ปรับมา โอเคก็เป็น patch สั้นๆ ไม่มีอะไรนะครับอ่าอันแรกเป็น Season Winner นะก็เป็นแพ็กนะครับก็ตามนี้เลยที่เขียน Season Winner ก็สร้างรูปปั้น Conqueror Hall เฉยๆไม่มีอะไร อันนี้เป็นเรื่องของม็อบนะครับ Sentry Mage ต่อจากเนี้ยจะไม่ auto regen เลือดแล้วนะครับ แต่ว่าพลังชีวิตของพวกเขาเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับจาก หกหมื่นหนึ่งพัน เป็น หกหมื่นแปดพัน อ่ะก็คือลดการ regen แต่ว่า max เลือดไปเยอะขึ้นก็คือถึกขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น Destiny Board ปรับอ่าเฉยๆไม่มีอะไรก็คือปรับเรื่องการเสถียรเวลาเราซูมออกนะครับ คือมันจะเสถียรขึ้น คือถ้าใครเคยเข้า Destiny Board แล้วซูมเข้าซูมออกตอนซูมออกจะรู้สึกว่ามันหน่วงๆนะ patch ที่แล้ว อันนี้มันจะเสถียรขึ้น แล้วก็ปรับเรื่องแสงนะครับ เวลาแบบเขาเรียกว่าอะไร มันยังมีแสงเวลาแบบเราดูตัวเลข Destiny Board ตอนนี้ในปัจจุบันก็คือปรับตรงเนี้ยลดลงให้มันแบบว่าไม่แสบตา คือมองเห็นได้ง่ายขึ้น แค่นี้แหละไม่มีอะไรเลย ต่อไปก็เป็น Combat Balance Change นะครับ การปรับอาวุธก็ skill แรกเป็น Explosive Arrow นะครับ ตอนนี้คือ damage กลายเป็น ยี่สิบสาม ก็คือ buff ขึ้นมานะ แล้วก็ต่อไปเป็น Mist Pacer นะครับ buff damage ulti นะ buff ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ ต่อมาเป็น Crossbow auto fire ของ Crossbow ทุกอันนะครับก็คือ คิว หนึ่งนะครับ damage แรงขึ้นนะครับ ต่อมาเป็น Curse Damnation ulti ไล่ไวขึ้นนะครับ อีก ศูนย์จุดห้า วิจาก สองจุดห้า เป็น สอง นะ แล้วก็ต่อมาเป็น Assassin Spirit ของ Dagger ทั้งหมดนะครับ ก็คือถ้ายกมือเก็บ stack นะ ยกมือเร็วขึ้นนะครับจาก สองจุดห้า เป็น สอง เหมือนกันก็คือได้ stack ไวขึ้นเนาะ แล้วก็ต่อมาเป็น Redemption นะครับ ตอนนี้ก็คือไอ้คาถาที่ปล่อยลูก Q แล้วก็เด้งนะ คือตอนเนี้ยจากเด้ง สิบ ครั้งเหลือแค่ แปด ครั้งนะครับ แต่ว่าจะมี Area Effect เพิ่มขึ้นจาก ศูนย์ เป็น สี่ เนาะ พูดง่ายๆก็คือเวลาที่มันเด้งไปใส่ใครเนี่ย มันจะฮิวรอบๆตัวคนนั้นด้วยอีกอีก สี่ เมตรนะครับ จากปกติที่มันฮิวแค่คนที่เด้งใส่เนาะ แต่ว่าฮิวเนี่ยลดลงนะครับจาก แปดสิบห้า เหลือแค่ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ ก็คือฮิวเป็นหมู่ได้เก่งขึ้น แต่ว่าฮิวสองคนอากากลง ถ้าพูดง่ายๆนะ ต่อมาเป็น ดี วาย นะครับผม พูดว่าไงดี คือ ดี วาย ปกติมันจะใส่โล่ไปใช่ไหม แล้วถ้าหลังจากโล่หมดเนี่ย มันจะระเบิดออกมาเป็นฮิวนะครับ แล้วก็ฮิวคนรอบๆที่อยู่ใกล้ๆคนที่ติดโล่อะแต่ว่าตอนเนี้ยถ้าหากว่าเราปล่อยให้โล่มันหมดและหายไปเองอ่ะมันจะไม่ฮิวแล้วนะครับ กับอีกอย่างหนึ่งคือเขาบอกว่ามันสามารถกดเพื่อที่จะระเบิดโล่เองได้ ก็คือแต่ก่อนอ่ะเราใส่ไปเราทำอะไรไม่ได้เลย แต่ปัจจุบันอ่ะคือเราใส่ไปปุ๊บเราสามารถกดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่ทำให้ทำให้โล่มันหายไปแล้วก็ได้ฮิวคนรอบๆอะครับ เออแต่เมื่อก่อนมันทำไม่ได้เมื่อก่อนคือโล่มันต้องแตกหรือไม่ก็หมดระยะเวลาโล่ถ้ามันไม่โดนตีแตกนะอ่ะมันถึงจะฮิวแต่ว่าตอนเนี้ยถ้ารอหมดระยะเวลาโล่อะคือไม่ได้ฮิวละก็คือต้องต้องเป็นโดนตีแตกหรือไม่ก็กดเพื่อฮิวเอง แล้วก็ฮิวจาก ห้า คนเป็น สิบ คนแทนนะครับ ต่อมาเป็น Nature นะครับ skill Clean Heal นะครับก็คือ skill W เนาะที่เป็นล้างนะครับ ก็ฮิวแรงขึ้นนะครับตาม stack นี่ stack ก็ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ตามนี้เลยตัวเลขที่แรงขึ้น ต่อมาเป็น Shapeshifter นะครับ Lightcaller นะครับ damage เบาลงนะ ก็อันนี้ nerf อ่าโคเลนคิตเตอร์ลีก arena นะครับ แล้วก็ ห้าห้า ทั้งหลาย ต่อมาเป็นอ่า Shapeshifter ทั้งหมดนะครับ skill นี้ Unstable Projectile ก็ skill ที่มันแบบว่าถ้าเป็นไฟก็เป็นไฟล็อกเป้าอ่ะเออมันคือ skill ของ Shapeshifter ที่ล็อกเป้า คือไม่เห็นคนใช้หรอกเพราะว่ามันค่อนข้างจะไม่ดีนะครับ คือตอนนี้ skill เนี่ยลด mana ที่ใช้นะครับจากเจ็ดเหลือสี่ก็ไม่ได้เพิ่ม damage ไม่ได้เพิ่มอะไรนะ แค่ใช้ mana น้อยลง ต่อมาเป็น Riftgate นะครับหอกคริสตัลโดน nerf ระยะอีกแล้วนะครับผมจาก ยี่สิบ เหลือ สิบเจ็ด นะ nerf อันนี้ nerf บ่อยนะเนี่ย ต่อมาเป็น War Glove นะครับ เคลียร์อ่า clean opening นะครับ เป็น skill ที่ล็อกตัวแล้วต่อยเข้าไปนะครับ เหมือน Sunder ของ Dagger แต่ว่าอันนี้เป็นของหมัดนะครับ ก็คือแรงขึ้น แล้วก็ Fist Footwork นะครับ เป็น skill ที่เตะแบบเตะปาดอะแล้วก็กดอีกทีหนึ่งพุ่งได้ อ่ะ ตอนนี้คือ damage แรงขึ้นเหมือนกัน แล้วก็ถ้าหากว่าเราพุ่งไปเนี่ย มันจะได้ attack damage ใช่ไหม ตอนนี้จากร้อยหนึ่งเป็นร้อยห้าสิบนะครับ แรงขึ้น แล้วก็ระหว่างที่พุ่งเนี่ยจะได้กัน damage ด้วย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในในเฉพาะตอนที่พุ่งนะ คือหลังจากพุ่งเสร็จนี่ไม่กันนะ ต่อมาเป็นเสื้อเคอร์ติสนะครับ โดน nerf resistance นะความถึกนะ ระหว่างกดจาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็น Battle Mouse นะ อันนี้เป็นตัวกิ้งก่าที่ปล่อยพิษนะครับ ก็ถ้าพิษหมอกนะ อ่า damage reduction จาก ยี่สิบห้าเหลือ ยี่สิบ โดน nerf นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะ เป็น skill ปล่อยพิษแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคือ skill ไหน เพราะว่าผมไม่ไม่ไม่เห็นตัวนี้มานานมากแล้ว แล้วก็จำ skill ไม่ได้นะครับ อันนี้ขอโทษด้วยไม่ไม่แน่ใจเหมือนกัน ต่อมาก็เป็น Behemoth นะ เป็น skill ที่ยิงแล้วติด dot อะติด dot damage อะอ่าไอ dot damage เนี่ยระยะเวลาลดลงนะครับจาก สิบแปด วิเหลือ สิบสี่ วิ แต่ว่า damage เนี่ยจาก ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็น หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วเขาก็บอกว่า damage โดยรวมเนี่ยเท่าเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับ พูดง่ายๆก็คืออันเนี้ยมันใช้เวลาแค่ สิบสี่ วิแต่มันทำ damage ได้เท่าเดิมจากปกติที่ใช้ สิบแปด อ่ะ เออ ก็ดูแรงขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆนะครับ ต่อมาเป็น skill Force Field นะครับ ก็คือหัวผักนะครับ หัวผ้าทุกอันนะครับที่เปลี่ยนเป็นผักนะ มันบอกว่าต่อจากเนี้ย auto attack อ่ะมันจะ no longer resume after casting นะครับ ก็คือถ้าเราไล่หัวฝักเนี่ยมันจะไม่ตีธรรมดาไปแล้วนะ คืออันเนี้ยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกอ่ะผมก็ไม่ได้สังเกตเห็นนะว่าตอนเรากดผลักอ่ะมันจะตีธรรมดาแถมไปทีนึงนะครับ เอ่อแต่ว่าเนี่ยตอนเนี้ยเขาบอกว่ามันจะไม่เป็นอย่างนั้นแล้วก็คืออ่ะใครที่ใช้ประโยชน์จากมันนะก็คือแบบผลักแล้วได้ตีธรรมดาแถมทีนึงนี่ตรงนี้ก็ไม่ได้แล้วนะแล้วก็เป็นเรื่องของการแก้ bug นะครับที่ผมเจอแล้วทำคลิปไปนะก็คือ triple kick ของอ่าไอหมัดทุกอันเนี่ยที่มันเตะทะลุ force movement นะครับตอนนี้ถูกแก้แล้วนะครับแล้วก็ harpoon ที่ผมดึงไฟตอนนั้นแล้วมันไม่หยุดอ่ะอ่ะอันนี้ก็ถูกแก้แล้วเหมือนกันนะครับโอเคสรุปก็คือเป็น bug จริงนะตามที่ทำไปนะครับผมก็ตอนนี้ก็ได้แก้แล้วอันนี้ก็เป็น limit break ไม่รู้ว่า bug อะไรเพราะว่าไม่ได้เล่นนะครับโอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับ patch นี้นะครับมีแค่นี้ไปแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกัน
Take this to your grave.